าวทุกคนดูนี่สิพระเจ้าจอร์จโอเจ horse มาทุกคน นี่คือเจ้าลิงชิมแปนซี โอ้โหเฮ้ buffalo โอ้เย่ buffalo ไม่มีขาทุกคน buffalo ไม่มีขา ตั้งไว้ก่อน โอ้ไทรเซราทอป ไดโนเสารัส ไทรเซราทอป นี่เดินได้ โอ้ elephant ช้าง yes ไดโนเสารัส นี่ โอ้โห horse ม้า โอ้ วิโอ้โอ้โอ้ไดโนเสาร์นี่โอ้โห ว้าว โอ้ยมันต่อสู้กันแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมันกัดกันแล้ว ไอ้นี่มาช่วยแล้ว เฮ้ยมีช้าง ช้างก็มาช่วย โอ้ ไอรอนแมน โอ้มันจะตกแล้วทุกคนมันจะตกแล้ว โอ้โหตกลงไปในกล่องเหมือนเดิมเลย ตกลงไปในกล่องเหมือนเดิม นี่เอา buffalo buffalo สีเหลืองเหมือนกัน ไหนดูสิ โอ้ตัวนี้มันเดินได้นะ แต่ขามันเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน โอ้โห duck เจ้าเป็ด นี่เป็ดน้อยสีเหลือง ตัวนี้ก็ออกมา นี่มีเจ้าหมา a dog โอ้ เฮ้ว้าวว้าวนี่โอเคทุกคน ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันหน้า วันนี้ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย